ส่วนที่กล่าวไปแล้วนี่คือเรื่องของพื้นดวงเดิมของเจ้าชะตานะคะ ทีนี้ส่วนที่เด่นที่สุดของเจ้าชะตาก็คือเรื่องของความรู้สติปัญญาเรื่องเรื่องของความน่าเชื่อถือในเรื่องของความรู้ของเจ้าชะตามี หรือเจ้าชะตาจะได้รับความนิยมจะได้รับความเชื่อถือในเรื่องของความรู้ ยิ่งการถ่ายทอดของเจ้าชะตาก็เรียกได้ว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่พูดจาดีถ่ายทอดดีทำให้คนอื่นเขาเข้าใจได้ง่ายๆ ดังนั้นถ้าเจ้าชะตาไปอยู่ในโซนของคำว่าที่ปรึกษาไปอยู่ในส่วนของคำว่าให้ความรู้แก่คนอื่น เช่นเป็นครูบาอาจารย์เป็นไลฟ์โค้ชอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าถูกโฉลกถูกดวงหรือไปอยู่ในส่วนของคำว่าคนกลางตัวแทนนายหน้า ก็จะถือว่าถูกโฉลกถูกดวงหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการแก้ไขปัญหาให้คนอื่นเพราะคนอื่นเขามีปัญหาหรือไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องชีวิตปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็ถือว่าถูกโฉลกถูกดวงกับเจ้าชะตาอยู่มาก แล้วการที่มีดาวที่ไปส่งเสริมเรื่องของการลงทุนนะคะ ก็ถือว่าเจ้าชะตามักจะได้รับทุน ทุนในที่นี้ก็คือทุนจากผู้ใหญ่หรือแปลว่าความสุขความสมหวังในการลงทุนค่อนข้างจะมีอยู่สูง แต่เนื่องจากว่าเขาแปลว่าเป็นคู่หนี้คู่สินก็หมายถึงเจ้าชะตาอาจจะเอาเงินของคนอื่นมาลงทุนแต่ว่าสุดท้ายก็แปลว่าผลประโยชน์ผลกำไร เพราะว่าดาวจันทร์นี่หมายถึงความมีเสน่ห์หรือความคล่องตัวนั่นเองนะคะ จึงมีโอกาสสูงที่ไม่ว่าเจ้าชะตาจะลงทุนในด้านอะไร มักจะมีผลประโยชน์ผลกำไรเกิดขึ้นอยู่เสมอๆนั่นเอง อันนี้คือจุดเด่นของเจ้าชะตาค่ะ จุดอ่อนในดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงเรื่องความรักนั่นเอง แต่ว่าคนที่มีดาวศุกร์ไปอยู่ในราศีกันในนวางนะคะ ป้าเต้พูดถึงในนวาง เขาได้ตำแหน่งนี้แปลว่าปกติจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของกิเลส ไม่สนใจในเรื่องของความรักรักใคร่ๆ ดังนั้นจากจุดอ่อนตรงนี้ถ้าเจ้าชะตาไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้นก็จะไม่ส่งผลต่อชีวิตเจ้าชะตามากนัก ประกอบกับดาวอังคารเมื่อเขาได้ตำแหน่งประในนวางนะคะ ดังนั้นก็หมายถึงเจ้าชะตาอาจจะมีเลือดลมที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเมื่อเขาเป็นเจ้าเรือนอรินะคะ อริก็แปลว่าอุปสรรคปัญหา ก็แปลว่าอุปสรรคปัญหาของเจ้าชะตานั้นอาจจะมีน้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้ป้าเต้จะพาไปดูดาวจรนะคะ ปีนี้เจ้าชะตาตกปูมดาวพุธเป็นดาวบริวารจร จึงมีดาว เสาร์ซึ่งเป็นมนตรีเดิมจรมาเป็นดาวอายุนะคะ เมื่อดาวเสาร์ในนวางเขาได้ตำแหน่งประอย่างนี้ก็หมายถึงปีนี้สุขภาพของเจ้าชะตาอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อ่อนเพลียง่ายอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือมีอาการปวดหลังปวดไหล่เป็นประเภทออฟฟิศซินโดรมนั่นเองนะคะค่ะหรือถ้าหมายถึงสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ในปีนี้หมายถึงญาติผู้ใหญ่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนั่นเองนะคะ ดาวพฤหัสปีนี้เขาโคจรมาเป็นเดชเดชหมายถึงพลังงานอำนาจ ในระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนับจากเมษาปีหกหกถึงเมษาปีหกเจ็ดนะคะจนถึงสิ้นเดือนนะเมื่อดาวเดชจรไปอยู่ลาภะก็หมายถึงช่วงปีที่ผ่านมาเจ้าชะตามีผลประโยชน์มีกำไรจากการลงทุนดีมากๆนั่นเองนะคะแต่ในระหว่างวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมนี้นะคะไปจนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนวินาศนี้ส่วนหนึ่งให้อ่านว่าเจ้าชะตาจะมี ช่วงเวลาที่เรียกว่าดวงตกนะคะดวงตกหมายถึงว่า ดาวพฤหัสเคยอยู่ในเรือนที่ดีแล้วเขาก็เป็นดาวขนาดใหญ่ด้วยนะเมื่อเขาไปอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้นะคะก็ถือว่าเจ้าชะตาจะมีดวงตกบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเจ้าชะตาได้ หนึ่งเดินทางไป ลงทุนในส่วนของคำว่าต่างจังหวัดนะคะเพราะว่า เมื่อไปอยู่ที่วินาศแปลว่าการเดินทางไกลถ้าตั้งแต่เดือนพฤษภาปีหกสิบเจ็ดถึงพฤษภาปีหกสิบแปดถ้าเจ้าชะตาได้เดินทางไกลหรือไม่ได้อยู่กับที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะคะจะถือว่าถูกโฉลกถูกดวงเช่นไปเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆหรือเจ้าชะตาเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานในเรื่องของการไปเป็นที่ปรึกษาไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลังหรือไป สอนนักเรียนหรือไปทำหน้าที่เป็นคนถ่ายทอดหรือไปเป็นผู้ ให้คำปรึกษาของคนอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะการทำงานอยู่เบื้องหลังต่างๆอย่างเงี้ยถือว่าถูกโฉลกถูกดวงนะคะในช่วงระหว่างนี้ ในช่วงที่ถือว่าดวงตกนี้นะคะถ้าเจ้าชะตาหมั่นทำบุญหมั่นทำการกุศลหรือ ทำบุญกับการปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ที่กำลังไปถูกนำไปถูกฆ่าก็ถือว่าจะช่วยแก้เคล็ดแก้ดวงตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็ถือว่าการทำบุญกับพระสงฆ์ที่เจ็บป่วยกับพระสงฆ์ที่อาพาธนะคะ จะทำให้ช่วยแก้เคล็ดแก้ดวงเรื่องอย่างนี้นะคะในทางวิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ว่าคนที่ทำบุญทำทานบ่อยๆในช่วงที่ดวงไม่ดีถือว่า เอ่อ เป็นการช่วยทำให้ดวงดีขึ้นนะนะคะ ซึ่งหลายๆคนเขาก็ทำอย่างนี้ มันก็แปลกที่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงดีขึ้นนั่นเอง แต่เจ้าชะตาถ้าสามารถที่จะไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะคะ ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่ควรจะไปเที่ยวเพื่อเขาเรียกว่าเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงนะคะ การที่ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนวินาศทำให้ เอ่อ มีผลโดยตรงกับดาวศุกร์นะคะ ดังนั้นเมื่อเขาเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วย เป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วยจึงหมายถึงมีโอกาสที่เจ้าชะตากับแฟนกับคนรักมีโอกาสที่จะได้อยู่ไกลกัน มีโอกาสได้เลิกร้างกัน มีโอกาสได้ทะเลาะกัน หรือมีโอกาสได้แยกย้ายกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้เนื่องจากเขาเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเป็นเจ้าเรือนกัมมะ เราก็เลยต้องอ่านให้ควบคุมไปอย่างนี้นะคะค่ะ สำหรับ เอ่อ ดาวราหูนะคะ เมื่อปีนี้ดาวราหูโคจรมาเป็นสีจร สีนี่หมายถึงถึงสิ่งดีสิ่งมงคล เดิมเขาเป็นดาวบริวาร เมื่อดาวบริวารเดินมาเป็นสีจร ให้หมายถึงมีโอกาสที่ลูกน้อง หมายถึงเพื่อนสนิท หมายถึงคนใกล้ชิดบริวาร หรือคนที่เป็นเพื่อนเป็นมิตรสหายกับเจ้าชะตาปีนี้มีส่วนในการสร้างเสริมทำให้การงานของเจ้าชะตารุ่งเรืองขึ้นนะคะ ดาวราหูเดิมเป็นเจ้าเรือนสุภะและเป็นส่วนที่ว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการลงทุน ดังนั้นถ้าปีนี้เจ้าชะตาลงทุนนะคะ ลงทุนในเรื่องของงาน แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาส สูงมากที่เจ้าชะตาจะนำไปนำเงินไปลงทุนในวงเงินที่สูงก็อย่างที่บอกนะคะ ดาวราหูนี่เป็นดาวนักเลง ดังนั้นเจ้าชะตาก็ถือว่าลงทุนในเป็นวงเงินที่สูงนั่นเอง เขาเรียกว่าทำเบาๆไม่เป็น เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะคะ ก็ ก็เป็นประเภทนี้ ซึ่งการลงทุนนี้จะมีมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเกณฑ์นี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาจะได้ลงทุนลงแรงลงมือในการทำงานแบบเอาจริงเอาจังแต่ถือว่าประสบผลสำเร็จดี เพราะว่าดาวราหูไปอยู่ที่เรือนไหนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยิ่งเขาโคจรมาเป็นสี สีนี้แปลว่าสิ่งดีสิ่งมงคล ดังนั้นเรื่องของการลงทุนนี้ถือว่ามีอุปสรรคน้อยมากประกอบกับเขาก็เล็งกับดาวเสาร์เดิมนะคะ ดาวเสาร์เดิมที่อยู่ตรงคำว่าพันธุ พันธุแปลว่าสถานที่แปลว่าความมั่นคงความหนักแน่นดังนั้นก็เลยมีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะประสบผลสำเร็จของการลงทุนนั่นเอง ดังนั้นในเรื่องงานก็ถือว่าเอาไปเลยร้อยคะแนนนะคะ จุดเด่นมากๆก็คือเรื่องงานเจ้าชะตามีโอกาสสูงที่จะประสบผลสำเร็จการลงทุนของเจ้าชะตาก็ถือว่าเป็นนี้เป็นปีที่เรียกได้ว่าเกิดความมั่นคงขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่ง ยิ่งหมายถึงเมื่อเจ้าชะตาไปอยู่ตรงคำเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่คำว่าวินาศถ้าเจ้าชะตาลงทุนอะไรที่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือไปอยู่ที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะแปลว่าการเดินทางไกลหรือ ลงทุนในเกี่ยวกับความรู้การเป็นที่ปรึกษาการ อยู่เบื้องหลังคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะงานแบบนี้ก็จะทำให้เจ้าชะตาถูกดวงโฉลกถูกดวงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ การลงทุนการร่วมหุ้นกับคนอื่นนะคะเพราะว่า ถ้าหมายถึง partner นะคะปกติเจ้าชะตาถือว่า ลงทุนร่วมหุ้นกับคนอื่นจะดีมากแต่ปีนี้เมื่อเจ้าเรือนปัตตานีไปอยู่วินาศจึงหมายถึงให้ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาไปก่อนนะคะปีนี้เนื่องจากว่าถือว่าการลงทุนร่วมหุ้นกับคนอื่นถือถือว่าได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะดังนั้นก็เพียงแต่ไปเป็นที่ปรึกษาเขาก่อนก็ได้ หลังจาก หลังจากวัน วันที่สิบห้าเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปแล้วเกณฑ์การลงทุนการร่วมหุ้นถึงจะเรียกว่าดีขึ้นนะคะเพราะว่าตอนปีนั้นดาวพฤหัสจะย้ายไปอยู่ตรงตนุรักษ์ก็แปลว่าการร่วมทุนกับคนอื่นจะสะดวกสบายขึ้นในปีนี้ไปเป็นที่ปรึกษาเขาก่อนก็แล้วกันนะคะถือว่าในเรื่องของการร่วมหุ้นกับคนอื่นนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นั่นเองนะคะ โดยภาพรวมนะคะส่วนที่เด่นที่สุดก็คือการลงทุนหรือผลประโยชน์ผลกำไรนั่นเองส่วนที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการร่วมหุ้นกับคนอื่นนะคะอาจจะส่งผลทำให้เจ้าชะตาได้รับเกณฑ์ของคำว่าเสียหายได้แต่ว่าถ้าเจ้าชะตาไปเป็นที่ปรึกษาหรือได้ ไปลงทุนที่อยู่ในที่ไกลๆอยู่ไกลถิ่นกับเจ้าชะตาเช่นไปอยู่ต่างจังหวัดหรือไปเป็นที่ปรึกษาหรือไปเป็นผู้แนะนำแนะแนวหรือไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลังอันนี้ถือว่าถูกโฉลกถูกดวงกับเจ้าชะตานะคะถ้าทำให้ถูกกับโฉลกถูกดวงก็ถือว่า smooth ขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับดวงนี้ป้าเต้ก็ดูให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ป้าเต้ขอขอบคุณเจ้าของดวงและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กรุณาเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเต้นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ